ผู้ฟังรายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟัง เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่านรหัสลับบรรลุธรรมแบบเซนนะครับ วันนี้ก็เป็นบทที่เจ็ด ที่ชื่อว่าคมวาทะอริยบุคคล ตอนที่สองนะครับ ต่อจากตอนที่หนึ่งครั้งที่แล้วนะครับ โดย อ่านจากหนังสือรหัสลับบรรลุธรรมแบบเซน รวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธ์นะครับ ซึ่งอ่านมาแล้วถึงเจ็ดบท วันนี้ก็จะเป็นบทที่เจ็ดตอนที่สอง ขอเริ่มต้นเลยนะครับ ออขอท้าความเดิมตอนที่แล้ว ได้พูดถึง เอ่อ เอ่อหลักธรรมคำสอนที่ท่านโอโชปราชญ์ ชาวอินเดียได้พูดเกี่ยวกับ เซนนะครับ เกี่ยวกับเซน ซึ่งซึ่ง ก็ได้อ่าน จบไปแล้วนะครับ แล้วก็สรุปท้ายว่า ท่านโอโชปราชญ์ยุคโอโลกาภิวัตน์วิเคราะห์คำสอนพุทธศาสนานิกายเซน เพื่อพิสูจน์ให้ชาวพุทธทั่วโลกเห็นประจักษ์แจ้งว่าคำสอนของเซนที่เคยสร้างความสงสัยว่าเซนสอนธรรมะอะไรและแตกต่างจากคำสอนของชาวพุทธเถรวาทรวมทั้งมีความแตกต่างจากทุกลัทธิและทุกศาสนาอย่างไรนั้นท่านโอโชบอกเราว่าชาวพุทธเซนสอนว่าอย่าติดกับดักแห่งความคิดปรุงแต่ง เพราะ มันจะบดบังจิตพุทธะซึ่งเป็นภาวะสูงสุดแห่งจิตหรือเป็นธรรมชาติสูงสุดแห่งจิต และบอกว่าก่อนที่จิตจะคิดปรุงแต่งนั้นจิตของเราก็คือจิตเดิมแท้หรือพุทธะหรือภาวะสูงสุดแห่งชีวิต เฉพาะอย่างยิ่งท่านโอโชยังกล่าวถึงต้นทานหรือต้นเหตุของความทุกข์ว่าความทุกข์และความสุขนั้นล้วนเกิดล้วนถูกสร้างขึ้นด้วยความคิดปรุงแต่งของผู้มืดบอดทางปัญญาทั้งสิ้น แท้จริงแล้วไม่มีทั้งความทุกข์หรือความสุขใดๆ เป็นแต่เพียงความคิดปรุงแต่งหรือเป็นแต่เพียงคำพูดหรือภาษา ที่สื่อสารเพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกันเท่านั้น หมายความว่าเพราะจิตที่ชอบคิดปรุงแต่งนี้เอง ที่ปรุงแต่งหรือสร้างทั้งความสุขและความทุกข์ขึ้นมาเมื่อเป็นเช่นนี้ชาวพุทธเซนจึงกล่าวว่าหากจิตไม่สร้างความสุขและความทุกข์ขึ้นมาก็จะไม่ติดกับดัก ความคิดของตนเองหมายถึงจิตไม่ต้องรับผล ความสุขและความทุกข์ที่จิตสร้างขึ้นจากความหลงผิดของจิต ขอย้ำว่าจิตพุทธะหรือพุทธภาวะหรือภาวะที่ชาวพุทธเถรวาทเรียกว่าจิตประภัสสรนั้นมันเป็นภาวะที่มีอยู่แล้ว หมายถึงประภัสสรจิตประภัสสรอยู่แล้ว ตั้งแต่เรายังอยู่ในครรภ์มารดาเฉพาะอย่างยิ่งจิตของเด็กทารก จิตของเด็กทารก ที่เปรียบเสมือนตระหนักรู้อย่างบริสุทธิ์ แต่ในที่สุดก็ถูกความคิดปรุงแต่งของผู้ใหญ่ยัดเยียดให้เด็ก ส่งผลให้จิตของเด็กหลงผิดด้วยการยึด สิ่งสมมุติทั้งหลายว่าเป็นความจริงแท้ หมายถึงธรรมชาติของจิตมนุษย์นั้นสมมุติว่ามีความบริสุทธิ์สะอาดสว่างหรือสงบที่สมมุติเรียกมันว่าจิตประภัสสรแต่จิตประภัสสรนี้ ถูกความมืดบอดหรืออวิชชาบดบังเช่นเดียวกับจิตพุทธะหรือพุทธภาวะ ถูกความคิดปรุงแต่งบดบัง ซึ่งเปรียบเหมือนจิตบริสุทธิ์ถูกบดบังด้วยจิตบริสุทธิ์ นั่นเอง ตัวอย่างของจิตที่ไม่บริสุทธิ์ โทษครับซึ่งเปรียบเสมือนจิตบริสุทธิ์ถูกบดบังด้วยจิตไม่บริสุทธิ์นั่นเองตัวอย่างของจิตที่ไม่บริสุทธิ์ตามญาณทัศนะของชาวพุทธเถรวาทเช่นจิตมีกิเลสตัณหาราคะคือการที่จิตของตนต้องการครอบครองสิ่งที่ตนพึงพอใจและเมื่อสิ่ง ที่เราครอบครองสูญเสียไปหรือไม่สมหวังในการครอบครองสิ่งที่จิตปรารถนาจิตก็จะกระวนกระวายกลายเป็นความเศร้าหมองเป็นต้น แต่สำหรับผู้ที่มีปัญญา ย่อมตระหนักรู้ว่าทุกสิ่งและปรากฏการณ์ให้จิตรับรู้ล้วนเป็นสิ่งที่จิตคิดปรุงแต่งขึ้นมาเองแท้จริงแล้วบนโลกใบนี้ ไม่มีทั้งความมีและความไม่มี สรรพสิ่ง และปรากฏการณ์ใดๆแม้แต่ปรากฏการณ์ของจิตเช่นจิตมีกิเลสจิตมีตัณหา จิตมีราคะจิตของเป็นต้นก็ไม่ใช่สิ่งที่มีหรือไม่มีกระนั้นการที่สรรพสิ่งมีหรือไม่มีหรือเป็นหรือไม่เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ก็ล้วนแต่เกิดจากความคิดปรุงแต่งทั้งสิ้นขอย้ำว่าจิตที่คิด จิตที่โง่เขลาหรือจิตที่มีความมืดบอดทางปัญญาที่เรียกว่าอวิชชา ตามสมมุติ นี้เอง จึงทำให้จิตของมนุษย์มุ่งแต่แสวงหาสิ่งที่เป็นรูปธรรม และนามธรรมมาครอบครองเป็นเจ้าของเฉพาะอย่างยิ่งการแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง และชื่อเสียงเกียรติยศมาครอบครองเป็นของตนตลอดถึงแสวงหาธรรมะ มาดับทุกข์ทางใจทางกายผู้มีปัญญาญาณย่อมตระหนักรู้ว่าไม่มีใครสามารถครอบครองอะไรได้เป็นแต่เพียงคำพูดหรือการใช้ภาษาเพียงสมมุติว่าคนครอบครองหรือ ตนเป็นเจ้าของ สิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือเพียงคำพูดและความคิดว่ามีชีวิตว่าชีวิตเป็นของตนเองหรือตนครอบครองเป็นเจ้าของชีวิต และเป็นเพียงคำพูดว่าตนต้องการชื่อเสียงเกียรติยศมาครอบครอง แท้จริงแล้วชีวิตเป็นของธรรมชาติที่ปราศจากธรรมชาติและปราศจากเจ้าของ เช่นเดียวกับ ชื่อเสียงเกียรติยศและวัตถุสิ่งของ ที่มีคุณค่าและมีคุณประโยชน์ ที่ตนมุ่งครอบครองหรือพยายามเป็นเจ้าของสรรพสิ่งทั้งรูปธรรมและนามธรรมนั้น มิใช่ได้มาหรือสูญเสียไปจริงตามความคิดและตามคำพูด หมายถึงมิได้มีเป็นเช่นนั้นหรือมิได้เป็นเช่นนั้น ตามความคิดหรือตามคำพูด ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวว่าการกระทำทางกายวาจาและทางใจของมนุษย์เสมือนมายาบุรุษหนึ่งวิ่งไล่จับมายาบุรุษหนึ่งหรือเงาบุรุษหนึ่ง ตะครุบเงาบุรุษหนึ่งเช่นเดียวกับการไล่ตะครุบความคิดปรุงแต่งของตนเองผลลัพธ์ก็คือเป็นการกระทำที่สูญเปล่าหรือบังเกิดผลเป็นโมฆะ ทั้งสิ้น สรุปว่าจิตของมนุษย์มีแต่วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏแห่งความคิดปรุงแต่ง กระทั่งบังเกิดความทุกข์และความสุขอย่างมิจบสิ้นเฉพาะอย่างยิ่งตนคิดเอาเองว่าตนบังเกิดความสุขและความทุกข์นับตั้งแต่วินาทีแรกที่ลืมตาดูโลกจวบจนถึงวันสุดท้ายแห่งชีวิตคือวันที่สมมุติว่าสิ้นลม หายใจ ผู้มีปัญญาญาณย่อมรู้แจ้งถึงสภาวธรรมแห่ง จิตที่ชอบคิดปรุงแต่งว่าทุกสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ที่จิตปรุงแต่งและทุกสิ่งที่จิตให้ค่าให้ความหมายว่ามีว่าเป็นหรือไม่มีไม่เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ล้วนเป็นมายาและไร้ทั้งความจริงและ ความไม่จริง พระราชวุฒาจารย์หรือหลวงปู่ดุลอตุโร อริยสงฆ์แห่งพุทธศาสนาเถรวาทของไทยเคยกล่าวถึงจิตคิดปรุงแต่งและพุทธภาวะหรือจิตพุทธะไว้น่าสนใจยิ่งว่าคิดปรุงแต่งเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่รู้คืออวิชชาต่อเมื่อหยุดคิดปรุงแต่งจึงรู้รู้คือพุทธะแต่ต้องอาศัยความคิดปรุงแต่งนั่นแหละจึงจะรู้จึงจึงรู้ ซึ่งคำกล่าวนี้ตรงกับคำสอนของชาวพุทธเซน ดังที่ อาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์ได้นำมา เผยแพร่นะครับนำคำสอนชาวพุทธเซนมาเผยแพร่ในหนังสือเล่มนี้ ทางด้านอริยสงฆ์ของไทยอีกองค์หนึ่งที่บางครั้งสอนคล้ายกับ ชาวพุทธเซนคือพระอาจารย์หลวงปู่ชาสุภัทโท ทั้งนี้ท่านได้ใช้การสอน ทำแก่ผู้เป็นศิษย์ด้วยมรรควิธีกระตุกจิตกระชากใจ ให้ลุกโพลงนั่นก็คือการทำให้จิตของศิษย์ประจักษ์แจ้งด้วยจิตของศิษย์เอง ซึ่งเป็นมรรควิธีสอน ทำแบบไม่ใช้การอธิบาย เพียงแต่ใช้กิริยาท่าทางแทนการใช้ภาษาและคำพูดซึ่งครั้งหนึ่งท่านสอนธรรมแก่ชาวต่างประเทศด้วยการใช้เท้าถีบ ให้ศิษย์เห็นพุทธจิตพุทธะของตน ดังปรากฏอยู่ในหนังสือธรรมะหลวงปู่ชาโดยเสถียรพงษ์วันอาจารย์เสถียรพงษ์วรรณปกนะครับ ความตอนหนึ่งว่าญาณธรรมโมศิษย์ฝรั่งรูปหนึ่ง วันนั้นหงุดหงิดทั้งวันไม่รู้สาเหตุตอนเย็นได้เข้าไปนวดให้หลวงปู่ชาอยู่ใกล้ท่านรู้สึกมีความสบายใจขึ้น ภูมิอกภูมิใจที่ได้ถวายการนวดอยู่ทันใดนั้นหลวงปู่ก็ถีบเปรี้ยงหายหลังผึ่งเออ หลวงปู่ชาสุภัทโทสอนว่าจิตไม่มั่นคงพอไม่ได้ดังใจก็ ขัดเคืองพอได้ดังใจก็ฟูฟ่องเท่านั้นแหละครับญาณปัญโยร้องไห้โฮด้วยความดีใจ หมายถึงบังเกิดจิตกระตุกลุกโพลงฉับพลันเห็นสภาวธรรมหรือธรรมชาติแห่งสุญญตาและอนัตตาอย่างฉับพลันโดยไม่ต้องใช้ภาษาหรือคำพูดใดๆอธิบายนั่นคือจิตบรรลุถึงโลกุตตรธรรม อย่างฉับพลันเมื่อกล่าวถึงที่สุดแล้วคำสอนและการปฏิบัติธรรมเมื่อพันเมื่อเพื่อพ้นทุกข์ ของพระอริยสงฆ์สองนิกายคือนิกายเซนและเถรวาทไม่ว่าสมมุติเหมือนหรือแตกต่างกันล้วนแต่มีค่ามีคุณูปการสำคัญยิ่งต่อชาวพุทธทั้งหลายเช่นเดียวกัน ขอย้ำและสรุปว่าสำหรับคำสอนของพระอริยสงฆ์หรืออริยบุคคลผู้บรรลุธรรมแล้วย่อมมีเป้าหมายคล้ายคลึงกันนั่นก็คือนำพามนุษย์จากฟากฝั่งหนึ่งสู่อีกฟากฝั่งหนึ่ง ต้อยด้วยมรรควิธีหรือด้วยรูปแบบที่แตกต่างกันสำหรับชาวพุทธเซนนั้น เป็นเป็นการสอนที่ไร้รูปแบบไร้คำสอนตลอดถึงไร้ธรรมะ ที่จะให้ผู้ใดปฏิบัติหรือไม่ต้องปฏิบัติใดๆเฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธเซนยุคโบราณ สิ่งเดียวที่มุ่งหมายให้มวลมนุษย์ บังเกิดความรู้คือการทำให้บังเกิดความเข้าใจ ต่อจิตเดิมแท้หรือพุทธจิตว่าเป็นธรรมชาติเดิมแท้ของจิตมนุษย์ที่เปรียบเสมือนความว่างหรือประดุจดังความประภัสสรตามธรรมชาติของจิตนะครับ แต่ เพราะเพราะมนุษย์และสรรพสัตว์บนโลกไม่รู้ว่าจิตของตนเป็นพุทธะหรือมีพุทธภาวะอยู่แล้ว กลับแสวงหาพุทธภาวะจากภายนอกจิตจึง วนเวียนอยู่ในภพทั้งสามคือกามภพรูปภพอรูปภพที่เรียกว่าสังสารวัฏ อย่าง อเนกอนันตชาติ จากอเนกอนันตการซึ่งทำให้ห่างไกล ต่อพุทธภาวะกระทั่งในช่วงชีวิต ของเขาไม่อาจพบจิตพุทธะหรือจิตเดิมแท้ที่ตนเป็นอยู่ได้ ว่าไปแล้วสำหรับผู้เป็นอริยบุคคล ไม่ว่าจะนับถือพุทธศาสนาหรือไม่หรือศาสนาใดย่อมมอง เห็น ถึงความคิดหรือจิตที่ชอบคิดปรุงแต่งว่าเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งหรือปรากฏการณ์ว่ามีว่าเป็นเช่นนั้นเช่นนี้แท้จริงแล้วสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นศูนย์หรือเป็นความว่างคือว่าง จากสภาวะและลักษณะทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้ทั้งอริยสงฆ์หรืออริยบุคคล ของไทยและชาวต่างประเทศจึงกล่าวถึงสรรพสิ่งสรรพชีวิตรวมทั้งปรากฏการณ์ทั้งหลายบนโลก ว่าล้วนเป็นผลิตผลที่เกิดจากจิตไปรับรู้จากนั้นจิตจะคิดปรุงแต่งร้อยแปดพันประการซึ่งไม่ว่าจิตจะคิดปรุงแต่งอย่างไรเช่นไรหรือมากเพียงใดก็ล้วนแต่ไร้สาระและเป็นมายาทั้งสิ้นเฉพาะอย่างยิ่งทุกสิ่งที่จิตคิดปรุงแต่งนั้นมันไม่เป็นไปตามความคิดปรุงแต่งแต่ประการใดรวมทั้งมันไม่เป็นไปตามความปรารถนาของใครอีกด้วยดังคำกล่าวที่ว่าแม้จะตั้งให้เป็นเช่นไรมันก็ไม่เป็น ดังที่มนุษย์กำหนดหรือไม่ได้เป็นอย่างที่ให้มีให้เป็นหรือไม่ให้มีให้เป็นนะครับเอาละครับวันนี้ก็ ขอจบลงตรงนี้นะครับพรุ่งนี้ก็มาต่อ อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้จบบทที่เจ็ด นี้นะครับเอาละครับ ท่านที่ฟังแล้วเกิดความสงสัยเกิดความไม่เข้าใจนะครับ เรื่องหนึ่งเรื่องใดตอนหนึ่งตอนใดก็ โทรศัพท์มาถามได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับ หรือ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ